ยดมากเลยหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์สิบสตางค์หนึ่งสตางค์ห้าสตางค์ห้าสตางค์เก้าสามนี่แหละค่ะสิบเหรียญเนี่ยห้าตังค์เก้าสามสิบเหรียญป้านาก็เช็คตามนี้ครบถูกต้องก็โอนเงินเลยง่ายด้วยนะคะสะดวกกับคนซื้อและคนขาย คนคนขายก็สะดวกคนซื้อก็สะดวก จะเกินไหมล่ะสิบ อ่ะเกินอันนี้เอาไปโน่น ออกไปก่อน เก้าสามดูไปแล้วเนาะแล้วก็มาดูอันอื่นที่เขาส่งอะไรมาอีก ก็มีครุฑ มีสตังรูกระหนกแข้งสิง หนึ่งสตังกระหนกแข้งสิงสี่สิบเหรียญเหรียญนี้เขาเหรียญสวยอะค่ะเขาแยกมานะคะเป็นเหรียญสตังรูเหมือนกันหนึ่งสตังเหมือนกันหนึ่งสตังทองแดงรูหนึ่งสตังทองแดงแต่อันนี้จะเป็นลายกระหนกแข้งสิง เมื่อก่อนนะเคยมีราคาสูงเคยมีเคยแยกขายค่ะแยกราคาจากกระดูกแข้งสิงกับเป็นทองแดงธรรมดาแบบนี้แยกกันคนละราคาแต่ตอนหลังนี้ไม่ไม่แยกแล้วนะคะขายราคาเดียวกันซื้อขายในราคาเดียวกัน เนี่ยอันนี้จะเป็นกระหนกแข้งสิงกลีบบัวอันนี้จะเป็นอุณาโลมพระแสงจักร คนละลายกันเพียงต่างกันตรงลาย ต่างกันที่ลวดลายนะคะแล้วก็ขนาด ราคาเท่ากันหนึ่งสตางค์ ทองแดงเหมือนกัน อันนี้จะเป็นอุณาโลมอันนี้จะเป็นพระแสงจักรจะเป็นเออ จะเป็น กระดกแข้งสิงลายสวยนะ สวยมากอ่ะ เนี่ย โอ้โหเหรียญนี้เหมือนอ๋อเขาน่าจะไปลงน้ำยามา เขาจะมีเหรียญโอ้ มีสตังรูเงินด้วยค่ะทุกคน ป้านาลืมดูเลยไม่เกือบไม่เห็นเลยเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นเงิน ลายเดียวกันเลยกระหนกแข้งสิงเหมือนกันเงินนะคะสตังรูเงินในสมัยรัชกาลที่แปดรัชกาลที่แปดเขาจะมี เขาจะมีเหรียญเงิน ที่เป็นสตังรูที่ที่เห็นที่เราเก็บ เราเห็น ที่มีสะสมได้นะคะที่ยังอยู่ให้เห็นนะคะก็จะนี่แหละค่ะส่วนมากเลยเป็นเหรียญปกติเหรียญอื่นๆจะเป็นดีบุกเหรียญดีบุกเขาจะผุหมดนะคะจะไม่ค่อยเหลือให้เราเห็นเป็น เป็นสภาพดีๆนะคะจะผุหมดในสมัยรัชกาลที่แปดนะคะก็จะมีให้เห็นก็อยู่นี่แหละค่ะสตังรูเงินรูเงินนะคะรัชกาลที่แปดจะมีสามชนิดราคา ห้าสตางค์สิบสตางค์และ ยี่สิบสตางค์ค่ะ ราคาที่ป้านาถรับซื้อนะคะห้าสตางค์รับซื้อสี่สิบบาทสิบสตางค์เนี่ยค่ะสิบสตางค์รับซื้อสี่สิบบาท และยี่สิบสตางค์ยี่สิบสตางค์จะหายากผลิตน้อยค่ะรับซื้อเหรียญละสองร้อยบาทนะคะโดดไปเลยนะคะยี่ยี่สิบสตางค์สองร้อยบาทนะเหรียญเหรียญสตางค์รูค่ะขอบคุณคุณเปิ้ลนะคะที่ส่งมาขายให้ป้านาถค่ะโอ้โหเยอะแยะเลยตังรูทั้งนั้นเลยส่งมาได้อีกนะคะรับค่ะชอบมากเลยนะคะแล้วก็มีมีเหรียญครุฑเขียนไว้ร้อยห้าสิบบาทก็คือสามเหรียญเหรียญละเหรียญละห้าสิบบาทนะคะครุฑที่ผ่านใช้แบบนี้ค่ะรับซื้อค่ะรับซื้อเหรียญเหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญนะคะทุกเหรียญที่เป็นครุฑเลยค่ะรับหมดเลยที่เป็นครุฑครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับสิบห้าบาทครุฑตรงรับยี่สิบบาทครุฑเฉียงสองศูนย์รับเหรียญละแปดบาทครุฑเฉียงสองสองรับซื้อเหรียญละแปดบาทครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทเนี่ยค่ะเหรียญนี้คือครุฑสิบบาทสองสีนะคะรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทค่ะอ่ะเก็บค่ะอธิบายทีละเหรียญเนาะแล้วก็จบก็เก็บอ่ะอันนี้ก็จะมีสามชนิดราคาห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบสตางค์นะคะยี่สิบบาทและสองร้อยบาทโอเคแล้วก็มาเหรียญเหรียญรูเหรียญรูก็จะมีนิกเกิลมีทองแดงนะคะนิกเกิลก็คืออย่างนี้นะคะนิกเกิลก็จะมีชนิดราคาห้าสตางค์กับสิบสตางค์อันนี้ห้าสตางค์สิบสตางค์ค่ะห้าสตางค์กับสิบสตางค์รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทนะคะทองเอ่อนิกเกิลนี่ก็สิบสตางค์แล้วก็มีทองแดงทองแดงก็จะมีกนกแข้งสิงห์และอันนี้ก็คือพระอุณาโลมพระแสงจักรค่ะรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทเท่ากันนะคะเนี่ยค่ะอันนี้กนกแข้งสิงห์ก็รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทนะคะตังรูนะคะรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทโอเคค่ะขอบคุณคุณท่านที่ส่งมาขายและขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากค่ะ